เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยคันนี้ Toyota Vios ครับบอดี้เดิมสนิทเลยไม่มีรอยชน ปี 05 เกียร์ออโต้ขายแค่ 49,500 บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะครับคันนี้ครับ รีวิวดูรายละเอียดกันรอบๆกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คลิปนี้ลงไว้วันที่ 18 พฤศจิกายนครับ ราคานี้ให้วัน 2 วันก็ขายได้แล้วครับ เต็มที่ไม่เกินวันที่ 20 ครับ คลิปนี้ลงวันที่ 18 พฤศจิกา ถ้าเกินวันที่ 20 แล้วก็ไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับ ขายไปแล้วแน่นอน ได้ไม่หัวร้อนครับ ได้ไม่เสียเวลาของตัวท่านเอง ได้ไม่ต้องมาบ่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขายเร็วแน่นอนราคาขนาดนี้ครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้บอดี้บางกิ๊บอย่างเงี้ยครับ สนใจรีบไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะครับ ภาษีเล่มมีครบพฤศจิกา67ด้วยนะครับ ใช้กันยาวๆเต็มปีครับ ภาษีต่อให้เต็มปีเลยพฤศจิกาปีหน้าครับ ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง สีสันเดิมบางอาจจะมีริ้วรอยบ้างก็ขายกันตามสภาพนี้เลยนะครับ รถเคยแก๊สครับแต่ยกเลิกแล้ว ลงเครื่องใหม่แจ้งลงเล่มเรียบร้อย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ชื่อบุคคลเอาไปโอนได้เลยครับ ลงเครื่องใหม่ลงเล่มเรียบร้อย เข็มไมล์ขึ้นครบกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาต่อรองได้นิดหน่อยครับ พอเป็นค่าน้ำมันนะครับ สนใจรับได้ก็ไปดูทดลองขับกันได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ